สรุปประเด็นทองคำประจำเช้าวันที่สามเดือนตุลาคมนะครับนักทุนราคาทองคำภาพรวมก็ยังอยู่ในเทรนหน้า buy นั่นแหละมีการฟื้นขึ้นมาเกือบจะถึง สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วนะครับในช่วงวันก่อนแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ย่อตัวกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งทดสอบบริเวณจุดกึ่งกลางของโครงสร้างเทรนขา buy แบบระยะสั้นถามว่าแล้วแบบนี้นี่คือมันมันยังไงคุณครับทองมันจะยังเป็นหน้า buy ต่อไหมหรือว่ามันจะกลับตัวลงไปแล้ว ตอนที่เรากำลังคุยกันอยู่ในขณะนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าเราอยู่ในช่วงการปรับฐานนะปรับฐานตามหลักของเทคนิคดังนั้นนะครับนักลงทุนครับการที่ราคาทองคำยังเคลื่อนไหวอยู่ในโซนตรงกลางนี้มันจะทำให้มีทั้งขา buy และขา sell อยู่ในตลาดเลยเดินป้วนเปี้ยนเยอะแยะกันไปหมดครับอ้าวแล้วอย่างนี้ขา buy พี่ติดดอยด้านบนทำยังไงดีคนที่ติดดอยด้านบน จะรอดไหมอ่ะนี่ครับอย่างพี่ลัคนาฐานเนี่ยถามว่าพี่ติด buy อยู่สองหกหกศูนย์เลยซึ่งมันก็ไม่ไกลกันจากตรงนี้ครับตอนนี้ราคาสองหกห้าหกโอ้ อ๋อห่างกันประมาณแค่ห้าร้อยจุดเองครับผมต้องพูดนะฮะให้มันดูเว่อร์ๆไปเลยอ่ะไปจนถึงนู่นเลยคนติด buy สองพันหกร้อยแปดสิบสี่เลย สมมติมีคนติด buy ตรงนี้จริงๆในความเห็นของผม คิดว่ายังรอดไหมตอบได้ตรงนี้เลยครับว่าคิดว่ายังรอดครับนักลงทุนครับถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางสภาวะสงครามที่กำลังรอการโต้กลับของอิสราเอลและอิสราเอลก็ให้คำตอบมาแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะทำการโต้กลับเฮ้ยคุณโต้กลับจริงเปล่าไม่ใช่ว่ามีข่าวแล้วก็เงียบอิสราเอลไม่ไม่เหมือนกับประเทศอื่นนะครับอย่างอิหร่านเนี่ยบอกว่าเราจะทำการโต้กลับนะฮะ ใช้เวลานานสักระยะหนึ่งจำได้ไหมครับนักทุนตั้งแต่เดือนกันยายนเลยที่อิหร่านบอกว่าจะทำการโต้กลับแล้วก็เพิ่งจะเข้าสู่เดือนตุลาคมอิหร่านถึงได้เริ่มมีการเปิดฉากโจมตีจริงๆแต่อิสราเอลเนี่ยผมสังเกตมาหลายรอบแล้วนะฮะที่จะโจมตีกับเลบานอนนู่นนี่นะบางทีเขาไม่ค่อยพูดแล้วก็มันก็จะมีเหตุการณ์แปลกๆเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคู่ต่อสู้ของเขาเสมอยกตัวอย่างเช่นเลบานอนครับเหตุการณ์ที่ใครไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นผมเองก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน การระเบิดของอุปกรณ์สื่อสารเพจเจอร์ต่างๆนะครับรวมไปถึงเครื่องมือวิทยุ แล้วก็แล็ปท็อปบางคนเนี่ยอาจจะเป็นไปถึงแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่เลยก็มีเหมือนกัน มันคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเซอร์ไพรส์คือเหมือนกับเขาไม่พูดนะแต่ว่าเขาทำเลย ดังนั้นสถานการณ์เนี่ยอันนี้อันนี้ต้องออกตัวก่อนนะฮะเนื่องจากเห็นผมพูดไปผมไม่ได้ชื่นชอบอิสราเอลหรือว่าชื่นชอบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นสำคัญนะครับไม่ได้อยากให้เกิดสงครามจริงๆนะแต่ต้องอธิบายแล้วก็บอกกับทุกคนว่า สิ่งที่อิสราเอลกำลังจะทำเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายกับเรามากๆแล้วก็ไม่มีระยะเวลากำหนดหรือระบุไว้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอิหร่านได้บ้าง แต่ทางอิสราเอลก็ได้รับคำแจ้งเตือนเรียกว่าเป็นคำขอร้องแล้วกันจากทางฝั่งของอเมริกาบอกว่า อิสราเอลคุณจะโจมตีอิหร่านเนี่ยนะก็โจมตีอะไรให้มันพอเหมาะพอควรนะอย่าไปยุ่งอะไรกับโรงงานนิวเคลียร์ของเขา นี่คือคำขอจากฝั่งของอเมริกา ซึ่งก่อนหน้านี้ครับทางอิสราเอลเนี่ยก็ได้บอกแล้วนะครับว่าเราจะเน้นโจมตีในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ฐานทัพทางการทหารของอิหร่านรวมไปถึงโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านด้วย ดังนั้นตอนนี้ตลาดเนี่ยมันก็เลยอยู่ในโหมดของการเฝ้าระวังครับทั้งตลาดหุ้นเองก็อยู่ในการปรับฐานทองคำเองก็อยู่ในการปรับฐานเหมือนกัน พี่ๆขาบายพอจะเข้าใจใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึงยังไม่ได้กังวลมากมายกับคนที่ติดดอยในระยะยาวๆ เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะเคลียร์ได้สงครามถ้ามาปุ๊บและเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันดีดชุดเดียวเนี่ยมันพานักทุนนะครับพาฟ้าและสามารถชน ที พี ได้เลย ดังนั้นขาบายในระยะยาวกับคนที่ติดไม้ดอยอยู่ที่ด้านบนคำตอบชัดเจนตายตัวครับว่ายังสามารถถือได้ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะ ต่อมาคือคนที่บอกว่าแล้วผมไม่มีของและอยากบายระยะสั้นนี่ทำยังไงดีครับผมได้ให้จุดราคาไว้แล้วครับสามตัวเลขด้านล่าง สองหกสี่หก สองหกสามสอง สองหกหนึ่งเจ็ด รอบายแถวนี้แล้วคุณจะเข้าไหมผมเข้าครับพูดแล้วนะว่าผมจะเข้าบายด้วยก็จะทำตามนั้นจริงๆครับ แล้วบางคนอาจจะเริ่มคิดว่าคุณแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะลงถึงหรือเปล่าฮะราคาทองเนี่ยมันมันอาจจะกลับขึ้นไปเลยก็ได้หรือเปล่า มันก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะอย่างที่บอกว่าโซนสีดำที่ยังไม่ได้เข้าสู่โซนน้ำเงินทางด้านบนด้านล่างเนี่ยมันคือโซนระยะที่ สามารถขึ้นก็ได้ลงก็ได้ดังนั้นถ้านักลงทุนจะกด buy ตรงนี้เลย ก็ให้ควบคุม Money Management ให้ดีๆถามใจตัวเองก่อนว่าพร้อมกับการโดนลากไหมที่จะโดนลากลงมาเนี่ยอีกประมาณสักพันจุดหรือว่า สองพันห้าร้อย จุดรับไหวไหม นักลงทุนได้ยินผมพูดแบบนี้เขาก็จะถามว่าอุ๊ยดิฉันถ้าเจอฉัน buy แล้วมันจะโดนลากจริงๆเหรอไม่ใช่หรอกครับ เราการันตีไม่ได้ว่าจะโดนลากไหมแต่เราทำได้เพียงแค่การประเมินความเสี่ยงว่าถ้าอยู่ดีๆมันพลิกขึ้นมาเนี่ยมันก็ลากเราลงด้านล่างได้เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าถ้าเรารับความเสี่ยงได้ก็กดได้เลยครับจะกด buy ตรงนี้ตอนนี้ แปดโมงห้าสิบสามนาทีก็สามารถทำได้เลยครับนักทุน พอจะเข้าใจความหมายใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่า พี่ๆขา buy เข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ไม่ต้องพิมพ์อะไรหรอกครับแค่กดไลค์กดแชร์ก็เพียงพอแล้วขอบคุณมากเลยครับ ทีนี้มาดูขา sell กันบ้าง ขา sell บางคนไป sell เอาไว้ด้านล่าง สองพันหกร้อยสี่สิบ กว่าๆเพราะเห็นราคาทองคำแท่งเทียนสีแดงก่อนหน้าคิดว่าราคาน่าจะต้องลงแล้วนะแต่ท้ายที่สุดแล้วราคาเนี่ยกลับมีการทิ้งไส้และก็ย้อนขึ้นมาจาก low สองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด กลับขึ้นมา สองพัน กว่าจุดไปทำ high เสมอตัวกับเมื่อวานก็คือ สองพันหกร้อยหกสิบสอง พี่จะยังมีโอกาสในการลุ้นเคลียร์ได้ไหม ถ้านักลงทุนไม่ได้ติด sell ลึกนะจนต่ำกว่าโซนน้ำเงินต้องบอกเลยว่าตราบใดก็ตามที่อิสราเอลยังไม่ทำการโจมตีกลับอิหร่านเนี่ย โอกาสที่ทองคำจะย่อและนักลงทุนขา sell จะเคลียร์ไม้มีความเป็นไปได้ตลอดเวลาครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเอาไว้เลย กับสองถ้าเราติด sell ลึกกว่านั้นเลยเนี่ยอันนี้เราต้องระวังนะทุกคนคำว่าระวังคืออะไรหนึ่งระวังเรื่องที่หนึ่งคือเทรนมาเป็นหน้า buy แล้วมันพร้อมจะขึ้นได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยข่าวก็ได้ สองพี่ๆขา sell อยู่ท่ามกลางสภาวะสงครามนะครับดังนั้นบางคนติด sell ลึกมาก สองพันสี่ร้อย สองพันสามร้อย กว่าๆ สองพันห้าร้อย ต้องคิดหน้าคิดหลังดีๆก่อนครับ อิสราเอลยังไม่โจมตีอิหร่านทองจะยังไม่บินตอนนี้แต่ใครจะตอบกับเราได้ว่าอิสราเอลจะทำอะไรตอบโต้หรือเปล่านะครับพี่ๆนักทุนพอจะเข้าใจอยู่นะ ดังนั้นคน sell ที่ติดด้านล่างผมให้น้ำหนักว่าถ้าอิสราเอลไม่ตอบโต้ยังเคลียร์ได้ ส่วนคนที่ติด sell ลึกๆอันนี้ ถ้าถามผมผมก็จะแนะนำเหมือนเดิมตลอดว่าหนึ่งพิจารณาแบ่งค่าตัดขาดทุนซะสองถ้าจะยังถืออยู่จะต้องรู้ด้วยนะครับว่าเรากำลังจะสู้กับอะไรแล้วจุดจบของเรานั้นอยู่ตรงไหนถ้าเรารู้แล้วว่าจุดจบอยู่ตรงไหน เราสามารถถือต่อได้ครับสามผมไม่มีของเลยคุณแล้วอยากจะเทรดเนี่ยเอาตรงไหนดีครับถ้าอยากจะ sell safe safe สามตัวเลขด้านบนครับสองหกเจ็ดห้า สองหกแปดเก้าและสองเจ็ดศูนย์ห้าพวกนี้จะมีความ safe และปลอดภัยมากผมกำหนดไว้ให้แล้วแต่ที่นี่บางคนบอกว่ามันไกลไปคุณเนี่ยตั้ง สองพัน จุดกว่าจะขึ้นไปถึงโซนคุณเนี่ยมัน sell ก่อนเลยได้ไหมได้เอ้าแล้วเมื่อกี้คุณบอกว่าแถวนี้ buy ได้ คือทุกคนต้องเข้าใจครับว่าตอนนี้เนี่ยราคามันอยู่จุดกึ่งกลางคำว่าราคาอยู่จุดกึ่งกลางเนี่ยมันคืออาการกราฟลอยนะแถวๆประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด คำว่าอาการกราฟลอยหมายความว่าเดี๋ยวคุณก็ขึ้นได้เดี๋ยวคุณก็ลงได้ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเทรดทั้งหน้า buy หน้า sell แถวๆตรงนี้จับจังหวะให้ดีเนี่ยมันเทรดได้ทั้งสองฝั่ง แล้วถ้าเกิดว่าจะต้องเลือกหน้าใดเลือกหน้าหนึ่งล่ะคุณครับคุณจะเลือกเทรดหน้าอะไรผมเลือกหน้า buy อยู่แล้วครับคือรอย่อแล้วก็ buy เวลาที่ทองทุบลงมาเนี่ยมันมีแนวรับหลายตัวครับนักลงทุนครับแล้วเวลาแก้เนี่ยมันจะแก้ง่ายอ่ะเพราะฉะนั้นก็ฝากกับพี่ๆนักลงทุนเอาไว้ด้วยนะครับนี่คือการสรุปประเด็นทองคำของเราทั้งหมดครับในวันนี้ก็ได้รับการยืนยันหน้าเทรดแล้วนะว่าผมยังคงโฟกัสกับการเทรดหน้า buy อยู่ครับขอบพระคุณครับผม
ลูกค้า XM รู้หรือยังครับว่าเทรดแล้วในวันนี้จะต้องได้รับเงินคืนจากทางโบรกเกอร์ด้วยนะครับ ซึ่งเงินคืนนี้จะเข้ามาใน wallet ของเราทุกๆวันเลยก่อนเที่ยงตรง ถามว่ามันคืออะไรเหรอครับ มันคือการที่เวลาเรากดออเดอร์ไม่ว่าจะ buy หรือ sell ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน เราก็จะต้องได้รับเงินคืนด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า rebate เงินคืน วิธีการทำนั้นง่ายมากเลยครับ จบภายใน ห้า นาที เดี๋ยวนักลงทุนท่านใดที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่อาจจะมาใช้บริการ XM ในอนาคต หรือเป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว ก็เพียงแค่เปิดบัญชีเสริมเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถได้รับแล้ว วิธีการต่อไปนี้ ห้า นาที ดูคลิปให้จบนะครับ ขอบคุณครับ
สอบถามเลยนะทุกท่านนะ ใครที่ใช้บริการโบรกเกอร์ XM อยู่ แล้วอยากจะได้นะครับนักลงทุนครับ ในส่วนของการเทรดทุกครั้ง และมันมีเงินคืนกลับมาให้ วันนี้เดี๋ยวผมมีวิธีมานำเสนอ ให้กับนักลงทุนวิธีการง่ายๆ มากๆเลยครับทุกท่านครับที่เทรดแล้วต่อไปหลังจากนี้ ทุกคนจะได้รับเงินคืนนะครับ อันดับแรกครับนักลงทุนครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ XM ก่อนนะครับ ถ้านักลงทุนใช้มือถือก็สามารถนะครับผม ทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ XM นะ แต่นี่ผมขอยกตัวอย่างเป็นหน้าเว็บไซต์ก่อนละกัน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะสามารถเข้าได้อยู่แล้ว อันดับแรกเข้าสู่ระบบสมาชิกใครที่ไม่มีบัญชีนะครับ ก็ไปกดปุ่มเขียว เปิดบัญชีให้เรียบร้อย วิธีการเปิดบัญชีนั้น หาดูได้จาก YouTube เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่เราต้องทำก็คือกดล็อกอินเข้าสู่ระบบสมาชิก ล็อกอินเข้าไปเลยครับนักลงทุนครับ การที่เราจะเทรดแล้วได้รับ rebate เงินคืนเนี่ยมันจะต้องจำเป็นมากๆเลยนะครับในการสร้างบัญชีใหม่เสริมขึ้นมา แล้วก็ใส่ตัว Partner Code ชื่อของผมเองเข้าไป เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันกับทาง XM ครับ มันจะเป็นสิทธิพิเศษที่มอบให้กับนักลงทุนได้ เข้าไปที่บัญชีของฉันนะครับ หลังจากนั้นนักลงทุนก็กดเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลย ในแอปพลิเคชัน XM สามารถทำได้นะ หลังจากนั้นครับเลือกคำว่าบัญชีจริงนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้อ่ะตรงนี้ครับมาดูกัน นี่เอาหน้าจอใหญ่ๆ เปิดบัญชีจริง กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับนักลงทุนก็เลือกประเภทบัญชีได้เลย แล้วมันต่างกันยังไงล่ะคะคุณ Standard spread ทองคำเนี่ยแพงหน่อยนะ แต่สามารถรับโบนัส เอาเข้ามาเทรดได้เลย และโบนัสของ XM นี่ดีหน่อยครับ สามารถถูกลากได้ ยกตัวอย่างเช่นเรามีทุนร้อยหนึ่งโบนัสหนึ่งร้อยนักลงทุนเทรดพลาด เงินทุนหมดแล้วหนึ่งร้อยโบนัสที่เหลือหนึ่งร้อยยังสามารถใช้ในการแก้ตัวได้นะครับ และข้อควรระวังก็คือเวลาถอนเงินเนี่ยโบนัสก็จะถูกหักออกไปด้วยนะ ตามอัตราส่วนครับ และโบนัสถอนไม่ได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนนะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือ Ultra Low ครับนักจุดครับ Ultra Low เนี่ย spread ทองคำจะถูก และก็ฟรี swap ด้วย และข้อดีข้อเสียอีกอย่างละคุณครับอ่ะตัว standard เลยนะครับ จะได้รับ rebate เงินคืนเยอะมาก เจ็ด เหรียญต่อหลอตเลย ถ้าสมมติเทรดหนึ่งหลอตในวันนี้ วันพรุ่งนี้เงิน เจ็ด เหรียญเข้าสู่กระเป๋าเราแน่ๆ แต่ไม่ต้องตกใจนะ ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ได้ให้นักลงทุนไปเทรดหนึ่งหลอตนะ ส่วน Ultra Low ถ้าเทรดหนึ่งหลอตจะได้รับประมาณ สาม เหรียญครับ นี่คือความต่างกัน เลื่อนลงมาสักนิดหนึ่งนะครับ นักลงทุนสังเกตดีๆครับว่ามันจะมีตัวหนังสือที่เล็กมากเลย ทั้งในมือถือเอง และก็ในคอมพิวเตอร์ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมตัวหนังสือมันเล็กขนาดนี้ แต่มันจะเขียนว่าหากท่านมีรหัสพันธมิตรอยู่แล้ว โปรดป้อนที่นี่ ถ้าภาษาอังกฤษคือ Partner Code นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก มันคือสิ่งที่จะทำให้นักลงทุนที่เทรดกับ XM นะครับสามารถรับโบนัสได้ กดป้อนที่นี่จำตัวหนังสือที่ผมจะพิมพ์ต่อไปนี้ให้ดีๆครับ ซูมอีกนิดหนึ่งให้นักลงทุนได้เห็นชัดๆ พิมพ์คำว่า K R U P A O คูเปาหนึ่งสองสาม แค่นี้จบครับ และนักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนแล้วครับ แค่นี้ครับ ใช่ครับจบแล้วครับ แค่นี้เลยครับ เพราะว่าเปิดบัญชีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เสริมรหัสพันธมิตรเข้าไป อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลย ไปตั้ง password อะไรกันให้เรียบร้อย และหลังจากนั้นนักลงทุนจะเติมเงินจะโอนเงินเข้าไปเทรดในเลขบัญชีใหม่ก็สามารถทำได้ แต่อย่าลืมตรวจสอบดีๆนะครับว่า เอ๊ะ เลขบัญชีนี้ใช่ตัวใหม่ที่ฉันเพิ่งเปิดไปหรือเปล่า มันมีวิธีการตรวจสอบไหม มีสิครับ วิธีการตรวจสอบง่ายมาก โดยปกติเวลานักลงทุนเปิดบัญชีใดๆก็ตามแต่นะครับ XM นั้นเขาจะมี เลขที่ไม่ใช่มีเลขที่ครับ เขาจะมีอีเมลส่งไปแจ้งกับนักลงทุนครับ ส่งไปแจ้งกับนักลงทุนว่าคุณเปิดบัญชีสำเร็จนะ และถ้านักลงทุนนะครับจะได้รับ rebate เงินคืน จะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับ เขียนเป็นภาษาไทยว่า คุณได้เข้าร่วมโปรแกรม rebate อัตโนมัตินะครับ แค่นั้นจบแล้วกดดำเนินการต่อไปนี่คือวิธีการเทรดและขอรับเงินง่าย ๆ เลย แล้วพี่จะตรวจสอบยังไงครับคุณว่ามันมีเงินเข้าจริงก็ไม่ยากครับ วิธีการตรวจสอบว่ามีเงินเข้าไหมทำแบบนี้เลยนะ นี่เลยครับนักลงทุนครับ เวลาเราเข้ามาที่เมนูไม่ว่าจะเป็นในมือถือหรือว่าจะเป็นในหน้าเว็บไซต์นักลงทุนกดคำว่าเพิ่มเติมนะ เห็นคำว่า my wallet ไปครับ my wallet อยู่ตรงนี้อ่ากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีเงินนะครับเด้งขึ้นมาอยู่ใน my wallet ของเราทุกๆวันก่อนเที่ยงครับ แล้วเวลานักลงทุนจะถอนต้องถอนกลับไปในบัญชีการเทรดของตัวเองก่อนนะ เมื่อถอนเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอาเงินตัวนั้นไปเทรดต่อก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริง ๆ เลยก็ได้ เพราะว่านี่ไม่ใช่โบนัส เอ่อตัวเลขผมอาจจะน้อยหน่อยนะ เพราะว่าผมเทรดน้อยครับ แต่ถ้าเป็นของนักลงทุนบางคน อย่างน้องสาวผมเทรดเยอะ เขาจะได้ rebate เงินคืนวันละประมาณ แปดสิบ เหรียญร้อยเหรียญเลย แต่ก็ต้องดูตามขนาดพอร์ตด้วยนะ อ่ะโอเคครับ ฝากทุกคนไว้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม